ตรงนี้เป็นด้านล่างของสะพานนะคะ ก็สะพานอยู่ด้านบนค่ะ เมื่อกี้จงเดินขึ้นตรงนี้ค่ะ เพื่อไปที่สะพานนะคะ
รถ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 
ตรงนี้เป็นลานจอดรถค่ะ ก็ เมื่อกี้คนเยอะมากค่ะตรงนี้